สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะฮะวันนี้อิงจะมารีวิวนี่เลยครับ รถ TOYOTA chr นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นจอ Android Ares นะฮะ สุดยอด top spec นะฮะ แรม หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ พร้อมกับติดกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบบ สาม ดี รุ่น Super เอช ดี นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามีฟังก์ชันการใช้งานยังไงกันบ้างนะฮะ สมมุตินะครับ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวขวาแบบนี้นะครับ กล้องก็จะตัดแบบนี้เห็นไหมฮะ เห็นฝีมือการจูนนะครับ เนียนมากนะฮะ ภาพของกล้องทั้ง สี่ ตัวที่นำมาต่อกันนะครับ และถ้าสังเกตนะฮะ จะมีจุดแดงๆแบบนี้คือจุด record นะครับ แปลว่ากล้องบันทึกรอบทิศทางทั้ง สี่ ตัวนะฮะ หน้าหลังซ้ายขวา และเรายังสามารถปรับดูวิวต่างๆได้นะครับ อันนี้เป็นวิวจริงนะครับ ด้านข้างนี่ซ้ายขวา นี่ฮะ เป็นมุมเสมือนจริงนะฮะ ซึ่งดูเป็นรูปแบบ สาม ดี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตัดไปที่กล้องซ้ายนะครับ ก็จะเหมือนกันนะฮะ ก็สามารถดูมุมต่างๆได้ หน้าหลังซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่มุมกล้องถอยหลังกันครับ อ่า เราไปดูที่มุมกล้องถอยหลังนะฮะ กล้องถอยหลังนะครับ ก็อันนี้เป็นมุมกล้องถอยหลังนะครับ เราก็สามารถดูมุมต่างๆได้ นี่ดูได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการบันทึกภาพนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ Browse Video นะครับ ก็จะมีนี่นะฮะ อ่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือน ห้า วันที่ เจ็ด นะครับ เวลา หกโมงยี่สิบสาม นาทีนะครับ แล้วก็กด play ได้ มันจะมีคำว่า play log delete นะฮะ upload to you list ก็คือเราสามารถเอาคลิปจากตัวระบบนะฮะ ใส่ ยู เอส บี ได้นะครับ เอาออกไปข้างนอกนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่าภาพมีทั้งหมด สี่ มุม หน้าหลัง ซ้าย ขวานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมุมหน้า อันนี้เป็นมุมหลังครับ อันนี้เป็นมุมซ้ายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมุมขวา ก็คือดูเนี่ยบันทึกเวลาเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ นี่หรือดูพร้อมกันสี่มุมก็ได้นะฮะ ตอนที่ record อยู่นะครับ แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันของตัวจอนะครับ อ่า อันนี้นะครับ เราสามารถตั้งเวลา delay ได้นะครับ อันนี้อิงตั้งไว้ที่ ห้า วิ ภาพก็จะตัดกลับมาที่จอ ห้า วิ สิบห้า วิ สามสิบ วินะครับ ตั้งได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว YouTube นะครับ นี่ อันนี้ไม่ได้อัปเดตนะ เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง นี่ นี่ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นสามารถเล่น YouTube ได้แบบนี้ อันนี้ติดเครื่องเสียงด้วยนะครับ ชุดเครื่องเสียงมี Power Amp Stage สี่ Channel Sub Box ดี บี Drive นะฮะ ลำโพงคู่หน้า Stage คู่หลัง Stage นะครับผม นี่ลองฟังเสียงกันหน่อย
ตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉัน ไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรสักนิด
การทัชสกรีนคือเร็วมากประมวลผลเร็วมากนะครับ เพราะว่าเป็น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Ares และอยากให้สังเกตสีภาพนะครับ คมชัดมาก เพราะว่าเป็น QLED นะฮะ ตอนนี้เป็น QLED แล้วนะครับ ไม่ใช่ ไอ พี เอส นะครับผม และเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะฮะ หากใครนะฮะสนใจที่จะติดตั้งทั้งจอหรือจะกล้องรอบคัน หรือจะติดตั้งทั้งสองอย่างนะฮะ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Small towns that I don't even know. No, to all local international codes. Whether you see me in street.